มุ่งสู่อเมริกา คู่รักคนดังบินลัดฟ้ามุ่งสู่อเมริกาเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักมากความสามารถในวงการบันเทิงสำหรับนิกกี้ ณฉัตรและนักแสดงสาวก้อยอรัชพร และในวันนี้ได้มีเรื่องราวของทั้งคู่มาให้ได้ชมกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักดาราที่หลายๆ คนจับตามมาสักระยะแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รักของนิกกี้ ณฉัตรและนักแสดงสาวก้อยอรัชพร หากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่ก็มักจะเห็นว่าชอบเติมความหวานให้กันอยู่เรื่อยๆ ก่อนหน้านี้ก้อยได้เคยบอกว่าวางแผนที่จะบินลัดฟ้าไปเที่ยวไกลถึงประเทศอเมริกา ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับอยากเห็นโมเมนต์หวานๆและคอนเทนต์ที่กำลังจะตามมา ล่าสุดนิกกี้และก้อยได้จูงมือกันขึ้นเครื่องเตรียมเช็คอินที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว โดยฝั่งของนิกกี้ก็ได้โพสต์ภาพคู่ก้อยขณะที่อยู่บนเครื่องบิน พร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆว่า us และในอินสตาแกรมของก้อยนั้นได้ลงภาพใบเดียวกับนิกกี้และแคปชั่นเป็นอิโมจิคอนรูปเครื่องบิน ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ขอให้เดินทางปลอดภัยและรอดูรูปทริปหวานทริปนี้